เป็นไวรัลเลยกับน้องหมีกริซลี่อันนั้นหลายคนตกใจ
พี่หมี ให้น้อง
ยังไงคะมัน
ครับ
moment นั้นเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
จริง ๆ มีคนอยู่ข้างในครับ
อ่ะ
อ๋อ อย่าว่าไป
เดี๋ยวนะคนเขายิ่งสงสัยอยู่นะเดี๋ยวจะดราม่านะ
อย่าว่าไปพี่จี
หมีจริงครับหมีจริงผมบินไปหาน้องที่รัสเซียมาน้องชื่อทอมครับ
อ่า
ทำไมเราถึงไปรู้จักมักจี่กันได้หรือว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วหรือยังไงคะ
คือผมชอบ หมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบหมีขั้วโลกหมีกริซลี่หมีขอหมีควายหมีแพนด้า
ควายแซ่
ใช่ผมคือหมีมันเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็แบบ chubby อะครับพี่น่าฟัดอะ
อ่า
คือเขาเชื่องขนาดนั้นเลยเหรอเราแบบมีแรกๆมีกังเกกลัวไหม
เอาจริงๆนะพี่
เออ
ผมแอบแบบ
วัน
จิ้มจิ้มก่อนเหรอ
คือ ก็ตัดสินใจจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เขาก็เตือนว่าเออถ้าไปแล้วก็ถ้าตาหลุดกลับมา <laughs> ถ้าลูกตาหลุดกลับมาก็ทำใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ชอบหมีอยู่แล้ว แล้วก็ชื่อบ้านก็แบบ คือด้อมแบบชื่อว่าสุทธิรักษ์แต่ว่าก็มีอีกชื่อแก๊งว่าแก๊งแบบแก๊งหมีขั้วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่จริงๆคือคนปกติทั่วไปก็สามารถไปหาน้องอย่างนั้นได้แต่ว่าต้องมีความคุ้นเคยกันมาก่อนถึงจะเล่น
ไปได้เลยครับ เพราะว่าน้องโตมากับคนแล้วก็เหมือนน้องก็เป็นหมีกำพร้า
อ๋อ
แล้วก็คนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะครับ มีหลายตัวในรัสเซีย
อ๋อแต่ข่าวลึก
คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนครับ
ทำไมถึง ว่าแบบว่า
คือไปถึง
นึกว่าแบบไปตั้งแต่เล็กๆอะไรอย่างนี้
ไม่เลยครับไม่เลย
อันนี้คือเห็นน้องมาจากในโซเชียลแล้วก็ชอบ
ใช่ครับจริงๆเห็นมานานมากอยากจะไปตั้งนานแล้วครับ
เออ เออ อ่าแล้วศึกษาข้อมูลเลยว่าอันเนี้ยปลอดภัยอะไรนู่นนี่นั่นเลย
ก็ไม่มีอะไรการันตีหรอกครับพี่
แต่จากเรื่องนี้มัน
แต่ก็ใจมันอยากจะไป
ใช่ครับใจมันอยากจะ
อ่า
อ๋อ
จากเรื่องนี้มันมีข่าวลือมาว่าคุณโตมากับหมี
ได้ปะ
ไม่กูปั่น หมีใช่ไหมคุณแบบ
ใช่ครับก็ตอนเด็กๆเขาเก็บผมไปเลี้ยง
อ๋อ
ใช่
อ่า
นี่ใช่ไหมที่พี่ต้องการ
ใช่
ใช่ต้องการใช่อะไรอ่ะแค่นี้
โอเค
ทีนี้วินาทีตอนที่น้องกำลังจะเดินเข้ามาแล้วมันค่อยๆใกล้มาเรื่อยๆใจอาจจะเปลี่ยนใจไหมว่าหรือจะไม่โผล่กอดกันดีหรืออะไร
สบายใจแล้ว
โอ้โห
อย่างนี้
ใจผมนี่เต้นเป็นจังหวะสามช่าเลยครับ
อ๋อตุกตุก
ตุกๆเลย
แสดงว่าเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าน้องจะยังไงปฏิกิริยายังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับแต่ว่า คือไปตอนน้องอิ่มท้องแล้วเนี่ยก็ safe ที่สุด
อ๋อ
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าเขาจะกินเรานะ แต่ว่าเวลาเขาอิ่มอะเขาจะอารมณ์ดีครับ
อ่า
อ๋อ
แต่พอเราได้กอดได้แบบอะไรจริงๆแล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้าง fulfill หรือยังไงบ้าง
happy อะพี่คือเหมือนกับเราได้เจอแบบอย่างคนบางคนเขาก็ชอบแบบฟัดน้องหมา บางคนก็ชอบแบบเกาคางน้องแมวอะไรใช่ป่ะครับผมก็แบบ คนชอบแบบหมีอะ
อ่า
อ่า
ก็เลยแบบ
ขนนุ่มไหมคะ
แข็ง
นุ่มมาก
นุ่มมาก
เอา
ใช่
เออ
แล้วจังหวะที่เขาเข้ามาหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วก็คือเขาอาจจะมีสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบอะไรขึ้นมา แฟนๆก็
มีครับมีแต่ว่าเหมือนกับต้องแบบ distract เขาด้วยของกิน
อ๋อ
ถ้าเป็นขนมก็จะแบบ happy ประมาณนึงถ้าเป็นผลไม้ก็จะยิ่งชอบมากขึ้นถ้าเป็นปลาก็จะแบบเป็นอีกเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่ตอนที่มาถึงตัวเราจริงๆเขากระแทกตัวเราแบบลอยจะแรงเพราะตัวเขาตัวใหญ่มาก
ใช่ครับคือผมรู้เลยว่าเขาใช้แรงน้อยมากๆเพื่อแบบมา cuddle ผมอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นก็ถือว่าแบบรุนแรงมากแล้วสำหรับแรงมนุษย์อย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คิดอยากจะไปหาน้องอีกไหมคะ
ผมอยากกลับไปแล้วผมจะกลับไปแน่นอนครับแต่อยากกลับไปตอนหิมะตก
เรียกว่ามันเติมเต็มความฝันจีเลยไหม
อ๋อ
นะ
คือมันก็เป็นความฝันผมด้วยแล้วก็ผม อยากจะทำให้เหมือนกับอยากทำให้แฟนคลับด้วยครับเพราะว่า
อ่า
จริงๆอ่ะมันมีบทเรียนจากเรื่องนี้อยู่เหมือนกันที่อยากจะแบบแชร์ให้แฟนๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ว่า
เวลาคุยกับแฟนๆนะครับบางทีเขาก็จะมีเรื่องที่ไม่สบายใจแล้วก็เวลามีปัญหาอยู่ตรงหน้า เราก็มักจะมองไม่เห็นทางในอนาคตเพราะว่าแบบด้วยความที่พอปัญหามันอยู่ใกล้อ่ะ มันบดบังเรามากๆอะไรเงี้ยผมแค่อยากจะไปเจอน้องหมีแล้วอยากจะบอกให้เขารู้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่มากมองทุกอย่างให้มันไกลออกไปเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆสิ่งที่พิเศษที่รอเราอยู่เลย
แสดงว่าส่วนหนึ่งที่เราไปก็นี่เพราะแฟนคลับเราด้วย
แต่ก็
ส่วนหลักเลยครับพี่
แต่ว่ามันหนาวไหมคะ
อ๋อ
ตอนที่ผมไปก็ประมาณ 17-18 ครับ
ก็เลยถอดเสื้อได้อยู่
เขาบอกว่าหมีขาวมาก
มีข่าวว่า
เออมันก็เลยถอดเสื้อได้อยู่หนาวมาก
มีคนคอมเมนต์ว่าโอ๊ยหมีขาวมากงี้
แต่อันเนี้ยไม่
แต่นะมี confirm นะหมีขาว
มีข่าวจริงเฉย
เออ
จริงๆ
คืออันเนี้ยไม่ได้แบบจะโชว์
อ่า
หุ่นอะไรเลยครับแต่ว่า
เออ
ตอนที่ไปอ่ะ
ค่ะ
มันฝนตกด้วยแล้วดินมันชื้นครับ
อ่า
เออ
แล้วพอน้องมาเล่นอ่ะมันก็เลอะเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
อ๋อก็เลยจำเป็นต้องถอด
แล้วถอด
ใช่ใช่เพราะว่าพอไปอยู่เมืองนอกอ่ะ มันหาที่ซักยาก
โอ
อ่า
ครับเราต้อง
้
แล้ว
อยู่อีกสักพักเลยครับ
ครับแล้วที่บอกว่าทำไมถึงแบบจะไปตอนหิมะตกอ่ะที่บอกว่าเราจะกลับไปตอนหิมะตก
แล้ว
ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ่า
เอาอย่างนี้ก็ไม่ได้เห็นหมีขาวมากแล้วสิถ้าหิมะตกอ่ะ
เออ
เขาไม่น่าจะถอดไหว
เฮ้ยผมถ้าไปผมก็อยากจะแบบถอดแล้วฟัดแบบคราวนี้จะฟัดแบบ
อ่
อ่
หนักๆถ้าไปตอน
า
า
หิมะตกน่าจะแบบอยากเล่นกล้ามให้บึกๆแล้วก็แบบ
โอ
ไม่ล้มอะครับ
พูดแล้วนะ
้พูดแล้วนะ
เอาเรานะรอเราแล้ว
พวกพี่รอ save นะเอาละ
แต่ว่าจียืนยันว่าหมีจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนเพราะหลายคนคิดว่าเป็นภาพตัดต่อมาตลอดอะไร
ใช่ครับก็โตมาด้วยกันเลยครับเขาเก็บผมไปเลี้ยง
ดี
แต่ควรจะเชื่อใช่ไหมอ่ะมาอีกเรื่องขออนุญาตถาม
อันนี้ดี
ครับ
เออ
ไหนๆก็เจอกันแล้วก่อนนี้มันมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องดารา คนหนึ่งพระเอกคนหนึ่งที่กำลังมีชื่อเสียงกันแล้วก็ตกใจดังแล้วเดี๋ยวจะ เรื่องมาคนอ่ะโยงมาเป็นเราตรงนี้มีอะไรอยากจะชี้แจงอยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
อืม
คือ ถ้ามีผมจะบอกแต่มันไม่มีอะไรเลยครับก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิบาย
อ่า
อะไรยังไงดีครับ
แต่จริงๆจีแอบตกใจไหมว่าทำไมอยู่ดีคนก็พุ่งมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน
จริงๆผมไม่ได้โฟกัสกับตรงนี้เพราะว่า พยายามโฟกัสที่เนื้องานแล้วก็แบบเหมือนอยากส่ง พลังบวกให้แฟนๆมากกว่าเพราะผมคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ กลัวคนเข้าใจผิดนะโอเคแฟนๆเราเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแต่บางคนที่อาจจะแบบเพิ่งมารู้จักเราแล้วเห็นจากภาพ หัวข่าวลือแบบนี้แล้วก็อาจจะมองภาพเราไม่ จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยครับผมชิลมาก
อืม
ผมชิลมากๆครับ
แล้วมันมีคนมาถามจีบ้างไหมว่าแบบเออมีคนโยงมาเป็นเรานะเออ
ใช่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนคือผมไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลแล้วผมรู้จากพี่ที่กองถ่ายว่า
จ้ะ
อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็ชิลนะแบบ
อืม
ชิลมากๆจริงๆครับ
เออ จังหวะนั้นตอนนั้นจีรู้สึกว่าตัวเองต้องคิดวิธีรับมือกับความมีชื่อเสียงของเราในจังหวะนั้นไหมหรือไม่ได้ทันได้คิดอะไรพวกนี้เลย
จริงๆไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าผมก็ยังแบบเป็นคน
ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าขนาดนั้นใช่ไหม
เดิม กระล็อกตอกแตก
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ทั่วไป
รู้สึกแบบนั้น
เลยใช่ครับเพียงแต่ว่า ด้วยความที่พอมาอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
จ้ะเออ
ก็เลยต้องพยายามแบบทำตัว ให้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อทุกคน
แต่เราก็ยืนยันใช่ไหมว่าเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เรื่องเยอะนู่นนี่นั่นไม่ได้คือบุคลิกเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ผมว่าให้ทุกคนที่รู้จักอะบอกดีกว่าครับพี่เพราะว่าพอพูดไปมันก็เหมือนกับ
อ่า
ใช่ครับเข้าข้างตัวเอง
อ่า
หรือมันจะมีคนเข้าใจมาตรฐานในการทำงานของจีผิดไปหรือเปล่าเราอาจจะแบบว่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอาจจะไปตีความว่าการที่จีมีมาตรฐานในการทำงานแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือยังไม่ได้สัมผัสถึงมวลนั้น
โอ้ยังครับคือ
เออ
ผมว่าให้คนที่รู้จักทุกๆคนแบบ
อ่า
บอกดีกว่า
อ่า
แต่สำหรับตัวจีจีก็มองว่าจีก็ยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่มา
ใช่ครับ
ชิลเนาะไม่ซีเรียส
อาจจะนอนน้อยลงแต่ว่า happy เหมือนเดิมครับ
ไม่ซีเรียสอะไร
ไม่เลยครับ
ผ่านผ่านมาผ่านไป
สบายมาก
ค่ะ
ไปกันเนาะโอเคได้เลยขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ทุกคนนะคะ